เอาละฮะคำพยากรณ์แรกครับนั่นคือคนวันอาทิตย์เริ่มต้นเรื่องการงานการงานเป็นยังไงบ้าง
เริ่มเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ
ดีไหม
คนวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้ให้เราระมัดระวังการงานติดขัดมีปัญหานะคะ
ครับ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอกสารการงานหรือเพื่อนร่วมงานช่วงนี้ก็จะต้องรอบคอบและก็ระมัดระวังเป็นพิเศษจ้า
งานไม่ค่อยดีวันอาทิตย์การเงิน
ค่ะไปในส่วนของเรื่องการเงินนะคะมีเงินเข้ามาหลายทางค่ะแต่ว่าก็เสียเงินไปกับเพศตรงข้าม
ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะหมดเงินไปกับเรื่องยิบยิบย่อยๆช่วงนี้ก็ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังค่ะ
ระวังรายจ่ายนะครับเรื่องความรักครับวันอาทิตย์
เรื่องความรักนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้ก็แนะนำให้โสดไปก่อนนะคะยังไม่พบคนถูกใจหรือคนที่เข้ามายังไม่ดีพอในช่วงนี้ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ความคิดความเครียดของตัวเองนะคะมีอะไรก็ค่อยๆพูดจาค่อยๆสื่อสารกันจ้ะ
คนโสด ครับ ครับ ฮะ ครับเรื่องของสุขภาพครับแม่หมอ
สุขภาพนะคะสุขภาพดีนะคะแต่ก็อย่า เครียดนะคะอาจจะมีในส่วนของเรื่องปวดหัวเครียดนะคะแต่สุขภาพเบื้องต้นเนี่ยไม่มีโรคภัยอะไรร้ายแรงคนที่เป็นโรคเก่าโรคประจำตัวก็มีโอกาสหายค่ะ
ครับ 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 ไม่น่ากังวล โอเคสุขภาพดีขึ้นครับ ต่อไปครับคือเรื่องโชคลาภนะครับ
โชคลาภ โชคลาภนะคะโชคลาภเสี่ยงทายเนี่ยไม่โดดเด่นแต่ว่าโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสได้อยู่
มีโอกาส โอเคไม่มากก็น้อยครับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ครับเป็นเลขอะไรบ้างครับแม่
ค่ะ เลข1ค่ะ
ครับ
เลข3ค่ะเลข5ค่ะแล้วก็เลข9ค่ะ
ครับ นี่คือเลขนำโชคนะครับของชาววันอาทิตย์ครับการทำบุญเสริมดวงครับแม่หมอสั้นๆตรงนี้ครับ
การทำบุญเสริมดวงสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะก็อยากแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล
ฮะ ครับ
นะคะสถานเด็กกำพร้า
ครับ
นะคะตรงนี้ก็จะเสริมดวงให้เรานะคะทำอะไรก็ดีขึ้นง่ายขึ้น เป็นบุญและมีบารมีด้วยค่ะ
และนี่คือ ดวงวันอาทิตย์ครับมาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์ครับเริ่มต้นเหมือนเดิมครับนั่นคือเรื่องของงาน ชาววันจันทร์
วันจันทร์นะคะเริ่มที่เรื่องงานนะคะ การงานโดดเด่นนะคะ
ครับ
ได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าเพิ่ม
ครับ
ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมช่วงนี้ขยับขยายนะคะดวงจะได้พลิกไปใน
ครับ
เส้นทางที่ดีขึ้นจ้าสนับสนุนจ้า
ครับอ่ะการเงินฮะดีไม่ดีว่ามาเลย
การเงินนะคะหมุนเวียนได้ดีนะคะแต่ว่ายังไม่ได้สะพัดสักเท่าไหร่แต่เรียกกันว่าขยับขยายไปได้แน่นอนค่ะเรื่อย
ครับ ครับพอไปได้นะอ่ะเรื่องความรักครับ
ๆเรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกันนะคะทำอะไรก็อย่าใช้อารมณ์
ครับ อือฮึ
อย่าใช้อารมณ์นำคนที่โสดนะคะก็แนะนำให้โสดไปก่อน
อื ม อืม ครับ
ค่ะ
โอเคเรื่องสุขภาพครับแม่
เรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความคิดความเครียดความกังวลตางๆนะคะไมเกรนปวดหัวไม่หายกว่าปวดหัวเรื้อรังช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ใจตัวเองค่ะ
ครั่บ ครับ เรื่องอารมณ์นะฮะ เรื่องโชคลาภครับแม่
โชคลาภนะคะช่วงนี้นะคะสัก
ครับ
60% 60% นะคะอาจจะได้โชคได้ลาภนะคะจากการเดินทาง
60% ครับท่านผู้ชม ครับ
ไปหาของกิน
ครับ
อาจจะมองเป็นตัวเลขร้านข้าวเหนียวส้มตำนะคะเบอร์โต๊ะเบอร์เลข
ร้านข้าวเหนียวส้มตำ <laughs>
<laughs> ค่ะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับ <laughs> การออกไปหาของกิน
อ่ะเลขนำโชคหน่อยครับนะโชคลาภไม่ค่อยโดดไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควร 60%
โชคลาภไม่โดดเด่นเท่าที่ควร
เลขนำโชคแม่
60% เลขนำโชคเลข6ค่ะเลข 4ค่ะ
ครับ ฮะ
เลข 2เลข8ค่ะ
ฮะ เลข8ฮะ
เสริมดวงนะคะ
ครับ
โดยการที่ทำบุญถวายสังฆทานหรือใส่บาตรก็ได้ค่ะ
ครับ นี่คือดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ